สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV กันทุกท่านเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Wiro นะครับ
Who is the craziest one?
โอ้โห ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับ Wiro สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ยังจำเขาได้กันอยู่หรือเปล่าครับทุกคนฮะผมขอถามหน่อยสิ ฮีโร่ตัวนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบนะ <laughs> โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะฮะ Wiro นะครับ ในตำแหน่ง offlane นะครับ ผมจะมาแนะนำ rune item แล้วก็พลังแฝงนะครับทุกคน โอเคครับ rune ที่ผมใช้นะครับผม ใช้เป็น rune tank นะครับ เอาไปเล่น offlane นะครับแต่ว่า ผมใช้เป็น rune tank นะครับ rune tank ก็เป็น Golden Body ครับผม Protect แล้วก็ Holy Light นะครับผม ผมเอาไปยืนในตำแหน่ง offlane ก็จริงนะครับแต่ว่า สำหรับเซต item นะครับก็จะเน้นไปทางแท้งเลยนะครับ เอาของรวมนี้ออกก่อนนะครับผม โอเคครับผมจะมาจัดให้ดูนะครับ เราจะเน้นไปทางแท้งเลยนะครับ อันดับแรกครับผม ออกรองเท้ากัน CC มาก่อนเลยครับ อันนี้ครับ แล้วก็ตามด้วย นี่ครับ บวกพลังโจมตี 80 ลด cooldown และได้พลังชีวิตด้วยนะครับ อย่างเป็น item ในการลดเกราะศัตรูด้วยนะครับ ออกอันนี้มาเป็นชิ้นที่2และหลังจากนั้นเราก็จะออกเป็น ของแท้งเลยนะครับ เราจะออกอันนี้มาครับผม เฮียวกะนะครับ เพื่อ สโลคู่ต่อสู้นะครับผมและต้านทานเวทนะครับ ต่อไปเราก็จะออกเป็นเกาะไฟครับ เกาะไฟ ตัวนี้เราจะเน้นไปทางสาย slow stun นะครับต่อไปเราออก Frost Cape ครับผม แล้วต่อไปเราก็จะออกเป็น ตายเกิดก็ได้ครับ ออกเป็นลายเกิดก็ได้นะครับ เซต item ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเซตพลังแฝงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าก็มาอยู่กันในเกมกันที่เรียบร้อยนะครับ
ครับตอนนี้เรา
คือจริงๆแล้วตอนนี้ผมกะว่าจะเอา Wiro มาเล่น roam ให้ทุกคนดูนะครับ แต่ว่า ฝั่งผมดันหยิบแกร็กมา ผมก็คงต้องเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็น offlane แทนนะฮะไม่เป็นไรครับ งั้น ใช้เซตเดียวกับ roam เลยครับผม Wiro ก็สามารถเล่นในตำแหน่ง off ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวที่ยืนเลนได้โอเคเลยนะครับ เอาทั้งสองกันครับ ช่วยเพื่อนฟังครับผม เอาขอโทษทีครับ จริงๆว่าผมอัพผิดนะครับ จริงๆแล้วต้องอัพท่าหนึ่งมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเล่นในตำแหน่ง offlane ต้องจริงๆแล้วต้องอัพท่าหนึ่งมาก่อน ถ้าเล่นในตำแหน่ง roam นี้ต้องอัพท่าสองมาก่อนนะครับ เพื่อ ที่จะดัน creep มาให้ carry เราผม ไม่เป็นไรครับ Wiro offlane อัพท่าหนึ่งนำนะครับ มาสิเพื่อน ดันครับผม ผมต้องออกตัดเลือดด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นเขาดูดเลือดผมรัวๆเดี๋ยวก่อนครับ เอากันไม่ลงนะครับผมกับอาต้า ต่างคนต่างถึก อีกทีหนึ่งเพื่อน โอ้ย ผมจะตายครับ ทำไมรู้สึกว่าเขาเอาผมลง อ๋อเขาไม่ค่อยลงเลย ออกเป็น อันนี้ก่อนนะครับ ตัดเลือดครับ เราคงต้องตัดเลือดกันยับๆเลยนะฮะ มีทั้งอาต้า มีทั้งเทน เมดเราก็ต้องออกตัดเลือดนะครับ เมดเราอยู่ไหนเนี่ย สู้ครับผม ชนกับอาต้าก็ ตีกันทั้งวันนะครับ ต้นเกมเขาก็จะโหดหน่อย ผมยังไม่ได้ตัดเลือด ผมได้ตัดเลือดเมื่อไหร่ก็น่าจะพอสู้ได้อยู่ ดันเข้ามา สวยสวยสวย สวย เทนเทนเทน สวยครับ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  สวยครับ เทนตายครับอย่างงี้ ตะกี้ flicker มีประโยชน์มาครับ ผมคิดไม่พลาดผมคิดไม่ผิดนะครับที่เอา flicker มา สวยครับ เราได้ buff เข้ามาด้วยครับ buff เขาหรือ buff เรา น่าจะ buff ฝั่งเขานะครับ อ๋อผมได้ค่า ซานินะครับ สวยครับผม แล้วตอนนี้ผมยังไม่เสีย passive นะครับผม เลยๆครับผมกลับบ้านก่อนครับผมยังไม่อยากเสีย passive ครับ เลี้ยงไว้นะครับ ไว้รอ กลางๆเกมหน่อยผมค่อยเข้าไปบู๊หนักๆ ต้องลงไปปิดครับผม เราต้องเดินกลับมาทางนี้ สักตัว ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ถ้าเขาไม่มาผมจะไปหาเขา สวย เกือบตาย คอมโบครับถ้าสองคู่กันติครับผม ดันครับ ผมเสีย passive ไปแล้วครับผม ไม่เป็นไรครับ ถือว่าคุ้มครับได้มา3เราน่าจะตีป้อมกลางเขาได้นะโอ้ไม่ได้ครับ ดันออกมาครับผม อย่างนี้ตายครับอย่างนี้เขาตาย กันตัวเอง <laughs> ตั้งเรือกันตัวเองมีที่ไหน ดันออกมา ผมต้องกลับ โอ้โหตายเลยในที่สุด เอาครับผมได้เคยอัปเดตแล้วนะครับ ผมพร้อมที่จะเข้าไปบวกแล้วครับผม ต่อไปผมจะออกเป็น ขวานนี่นะฮะ จะได้เดินกันไม่ออกเลยทีเดียว ฝั่งนู้นนี่เขาน่าจะเดินไม่ออกเลยทีเดียวถ้าเกิดเจอไอเทมเซนนี้ของผมไปแล้วก็ เกมเราดูดีมากครับ สกอร์เรานำ ไป14ตัวแล้วนะครับผม อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้อาตาอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ <laughs> อาตามีอะไรก็ตั้งอันติไว้ก่อน ผมเข้าไปตี แย่งซีนทั้งนั้น ผมกำลังจะเดินเข้าไปตีป้อมหล่อๆสักทีนึง หอยโอเดินมาแย่งซีนผมทั้งนั้น อย่าครับผม อย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามานะครับ แตกครับ ดันครับ อย่าให้เขาฟาดครับผม สวยครับผม ยาวๆครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าหนึ่งนี่ตีป้อมได้หรือเปล่า โอ้โหอย่างนี้มอบ อย่างนี้มอบครับ อย่างนี้มอบเลยครับ <laughs> ผมไม่น่าเลย <laughs> มาอะไรครับ ยาวไว้ครับ คีร่าเราก็เล่นดีนะครับ ฆ่าไป8ละ ฝั่งนู้นป่าเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ หรือว่า AFK หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะฮะ ถ้า AFK นี่น่าจะไม่เดินเข้าป่าอย่างนี้นะครับ เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับ ที่ฝั่งนู้นป่าเขาไม่ชำนาญการนะครับผม ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา แก๊กสวย สวย แก๊กดึงไปนะเมื่อกี้ ไม่งั้นผมไม่สามารถเข้าไปดันได้แน่นอนนะเพราะอยู่ไกลมาก น่าจะชนะนะครับตอนนี้ เล่นแบบชิวๆเลย สวย อันติเราแรงมากครับ แก๊ก ดึงโดน 100% มั้ยเนี่ย <laughs> ดึงยับยับเลยแก๊กเรา ดึงมาครับแก๊กดึงมาครับ สวย ดันคู่ครับผมจังหวะนี้ ผมขอสักตัวเถอะ ตายครับ เฮ้ย แก๊ก นายดึง 100% ป่ะเนี่ยฮะ โบล็อกป่ะเนี่ย โบล็อกตัวดึงโดน 100% ดันออกมาครับดันออกมาครับอย่าให้เขาดันครับ โอ้โหโดนสตันทียืนนิ่งเลยอะ ยืนรอครับยืนรอครับยืนรอครับ ดันไปหาเพื่อนดันไปหาเพื่อน ดันไปหาเพื่อนจริงปะเนี่ย โชว์คอมโบเลยเมื่อกี้ตายก่อน สวยครับ ผมเลือดน้อยว่าผมไม่กล้าว่ะสวยแก๊ก ด่านมาโอ้โห <laughs> แก๊กด่าผมแน่เลย ดึงมาแล้วตีอย่างสวยผมดันไป ผลักออกทั้งนั้น แชทบร เพื่อนเพื่อนอย่าทิ้งกันอย่างนี้ กลับไป เขาจะดันนะครับ โอเคครับดันไม่ได้ครับผม อ้าวตายเลย ผมก็เหมือนโลมตัวหนึ่งนะครับผม สกอร์ช่วยพอๆกับแก๊กเลย ทำไมนะทำไมถึงไม่หยิบมาเล่นกันนะ Wiro นี่ ตัวตายยากครับ อึดก็อึดนะ อันติก็โคตรจะแรง แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือชาร์จช้าไปหน่อยนะ ถ้าชาร์จไวกว่านี้คงดี หรือไม่ต้องชาร์จไวก็ได้ขอให้เวลากด ulti แล้วเดินไวๆครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมาก สำหรับ Wiro นะ โหตอนนี้แกเขาสกอร์ช่วยนำผมไปแล้วนะครับ นี่ผมเหมือนแข่งกับแก๊กอยู่นะโอ้โห สวยงามครับ แก๊กเล่นดีครับผม แก๊กกับคีร่าเล่นดีมากครับเล่นดีทั้งทีมครับผม โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Wiro ในตำแหน่ง offlane นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ